เบื <worship> ่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกมวันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้นท p 7เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้100%เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม50,000 0คนลิงอยู่ใต้คลิปนะครับผม ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็อดอุศบนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด RV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาพูดด้วยกัน3เรื่องนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปไล่กันเลยนะครับแล้วก็มาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับผมนะที่เกี่ยวกับชมรมวิทยาศาสตร์นะครับผมตอนนี้ได้มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่า เราจะได้ฮีโร่ฟรีถาวรนั่นเองนะครับผมนะโอเคก่อนที่จะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมเนาะก็คือร่วมบสถสกินที่คุณอยากได้นะครับผมนะให้ลดราคา50%นั่นเองนะครับเห็นไหมลดราคา50%คือมากที่สุดนะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องอาจจะมีลดอันอื่นด้วยเนาะก็นี่นะครับผมมาร่วมบวถกันเถอะเนาะก็จะเป็นรวม ร่วมบวชสกินที่คุณอยากได้นะครับผมนะให้ลดราคา50%มากที่สุดนะครับในสาสกินนี้น้องก็จะมีสกินของเออมีสกินของล็อกซี่นะครับผมนะแล้วก็มีของซีเนียแล้วก็มีของเออซานิทนะครับผมนะในการร่วมบวชนะครับผมนะก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับภาพของคุณที่คุณอยากได้ให้ลดมากที่สุดน้ะแลวภาพไหนมียอดไลค์ มากยอดแชร์มากที่สุดนะครับจะลดสกินนั้นไปเลยนะครับผมนะ50%เนาะก็ระยะเวลาที่เขาให้เล่นนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3นั่นเองนะครับหมดเวลาตอนเที่ยงนะครับผมนะเพื่อนๆที่คงอาจจะว่าเอ้ยพี่ผมพี่มาพูดทําไมลดแล้วทําไมไม่แน่นะครับผมถ้าเกิดสมมติลด50%มันอาจจะถูกมากๆนะครับมันอาจจะผมอาจจะแจกนะครับผมนะเกี่ยวกับรางวัลนั่นเองนะครับแต่นี้ก็ต้องรอก่อนนะครับผมเพราะผมยังไม่มั่นใจนะว่าจะแจกหรือเปล่าแต่แค่พูดว่าอาจจะแจกนะครับแต่เพื่อนๆในช่องก็น่าจะรู้ดีนะครับผมว่าผมแจกบ่อย มากๆนะครับผมนะเกี่ยวกับสกินนี้นะเพราะราคามันน่าจะประมาณสักผมก็ไม่รู้นะว่า5 0มันจะลดเท่าไหร่นะจาก300ก็เหลือร้อยกว่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่าสกินหนึ่งมากี่คูปองนะครับผมเนาะโอเคสกินนะครับผมนะก็จะมีตามนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสกินของล็อกซี่นั่นเองนะครับผมนะเป็นล็อกซี่แจสเลิฟนะครับล็อกซี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับผมนะสำหรับสกินล็อกซี่ตัวนี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะเป็นสกินซีเนียลนะครับผมนะก็คือไอร ดิเฟนเซอร์นะครับผมเนฟินเดอร์อะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับสกินของซานิทนะครับผมนะบัตไน์นะครับผมนะก็เป็นบัตไนซานิดนั่นเองนะครับสกินนี้ก็เคยแจกฟรีมาแล้วนะครับเกี่ยวกับโค้ดการแข่ง RV ตอนนั้นเนาะ RV APL หรือเปล่าเนี่ยจาไม่ได้แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็น่าจะมีคนได้ไปค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผมนะตอนนี้คนที่กดไลค์มากที่สุดก็เป็นสกินของเออล็อกซี่นะครับผมนะมีคนกดไลค์ไปมากที่สุดแต่เพื่อนๆอ,อยากได้ตัวไหนกัน ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพราะว่าเสียงของพเพื่อนก็มีสิทธิ์ที่จะทําให้ได้สกินนั้นนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะเป็นกิจกรรมของชมรมนั่นเองนะครับผมนะชมรมตอนนี้ก็ได้หมดเวลาไปแล้วเนาะก็คือหมดตั้งแต่วันที่30ไปแล้วนะครับผมนะแต่าสาหรับใครที่เลือกชมรมวิทยาศาสตร์นะครับแต่นี้ผมไม่รู้นะว่าเกี่ยวกับชมรมวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะก็นี่นะครับผมนะได้ประกาศมาเพื่อ สองชั่วโมงที่แล้วเองนะครับผมนะก็คือประกาศถึงนักเรียนทุกคนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับฉลองชัยชนะนะครับชมรมวิทยาศาสตร์นะครับผมนะรับกับร่วมกับชมรมภาพยนตร์นะครับผมเห็นไหมก็คือภาพยนตร์ก็คือ RV วันแม่อะไรนั่นแหละเออ เกมเมอร์เกมแม่อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเตรียมพร้อมกับกิจกรรมล็อกอินนะครับผมรับฮีโร่ฟรีถาวรนะครับในวันที่4วันเดียวเท่านั้นก็คือล็อกอินวันที่4ปุ๊บได้เลยนะครับผมฮีโร่นะครับผมนะก็จะมีให้กัน5ฮีโร่เลยนะครับผมนะแจกทุกคนทุกชมรมเลยนะคะอ๋อนี่นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ชมรมไหนนะครับแจกฟรีทุกคนยกเสริมนะครับเพียงเพื่อนๆล็อกอินวันที่4วันเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะครับผมก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะโรงเรียน RV นะครับผมนะฉลองชนะเนาะร่วมชมรมวิทยาศาสตร์กับชมรมภาพยนตร์นะครับเตรียมพบกับกิจกรรมล็อกอินรับฮีโร่ฟรีทันทีนะครับผมนะก็จะมีเอมิลี่นะครับผมนะยีน่าเออร์เรลนะครับผมนะทูเล่นแล้วก็คาเฟนนี่นะครับล็อกอินวันที่4กันยายนวันเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะมีด้วยกัน5ตัวเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ตัวไหนหรือยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะผมจะได้เออเอาไปดูว่าเออเพื่อนๆบางคนอยากได้ตัวไหนกันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมนะเขาเขียนกำกับไว้แล้วเนาะว่าแจกทุกคนชุกทุกชมรมเลยนะครับผมนะไม่จําเป็นต้องอยู่ชมรมวิทยาศาสตร์ถึงจะได้นะครับก็ชมรมไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะครับเพียงแค่ล็อกอินวันเดียวเท่านั้นก็คือวันที่4 <S <S นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็สุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงกับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนะก็คือนี่เห็นไหมเย็นนี้เจอกันนะครับเพิ่มช่วงเวลาเนาะก็อันนี้ผมได้พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมแต่ว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับว่า ตอนนี้นะคะถ้าเกิดเล่นไปแล้วปกติมันจะดรอปทีละ2ทีละ2ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ดรอปทุกเกมหรือว่าหลังจบแมตช์มันไม่ดรอปอะไรประมาณนี้ <Wow. S 1> อันนี้นะคะผมนะในส่วนตัวผมขอสารภาพเลยนะครับผมว่าผมก็ยังไม่เออไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะก็เลยยังไม่รู้ว่าเออมันเป็นยังไงหรือว่าโอกาสการดรอปมันเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าที่รู้ตอนนี้นะครับก็คือ ให้เพื่อนๆนะคะผมนะเล่นไปก่อนนะครับผมก็คือเล่นนั่นแหละเออมันไม่ได้ก็ต้องเล่นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เล่นมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็ต้องเล่นนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันบั็กเหรียญอะไรหรือเปล่าแต่ว่าที่แนะนําก็คือให้เพื่อนๆเล่นนะครับผมนะก็21เหรียญนะครับผมนะแลกสกินของแก๊กได้นั่นเองนะครับผมแต่สําหรับใครบางคนที่มีคูปองหรือว่าอะไรนะครับสามารถซื้อได้นะครับผมนะในร้านค้าเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะราคาก็ ไม่แพงนะทุกคนนะประมาณเออห้าคูปองนะครับผมนะนี่เอ้ยโิวสิบเก้าคูปองเลยเหรอเมื่อกี้มองผิดเนาะนี่นะครับโิราคาก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน19กคูปองได้1เกมกัดนะครับผมนะที่แนะนําคือให้เ,เพื่อนเก็บดีกว่านะครับผมนะเพราะมันเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับเราไม่จําเป็นต้องมาเติมซื้อแต่อย่างใดนะครับผมแต่สําหรับบางคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่ว่ามีเงินอะไรประมาณนี้ มันก็ที่จะสามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าขาดเหรียญเดียวหรืออะไรมันไม่ทันจริงแนะนําให้ซื้อเก็บไว้ดีกว่านะครับผมนะก็แค่19คูปองเราจะได้ไม่พลาดสกิลระดับลิมิเต็ดด้วยนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้นะแต่ครับสำหรับใครที่แบบว่าเออเล่นแล้วมันไม่ได้ก็แนะนําให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะครับผมเนาะโอเคต่อไปนะครับผมนะฮีโร่ที่เขาจะแจกกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะว่า มีตัวไหนกันบ้างนะครับผมทางกานเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ But you up young dumb it's too late now. I you and and how careless yeah. all day and all night. stay now how All all and And create remember me we and We'd We were day night right get drunk And then hook up, we were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We rough. hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart let down our โอเคนะครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5ฮีโร่ที่เราสามารถเลือกรับฟรีได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเนาะส่วนตัวผมก็จะเลือกเป็น เอมิลี่นะครับเพราะว่าผมยังไม่มีแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็คือสกินใหม่นั่นเองนะครับสายฟ้ากําลังจะมาเยือนนะครับเตรียมพบกับสกินใหม่เร็วนี้นะครับผมเพื่อนๆว่าคิดเป็นตัวอะไรกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตัวนี้นะครับผมนะเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวอะไรกันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะก็สกินนี้นะครับผมบอกเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปด้วยนะเกี่ยวกับโบเดลการเปิดตัวนะครับผมใครที่แบบว่าดูรูปแล้วลองคอมเมนต์ก่อนนะครับเออจะ เพื่อนๆดูซิว่าเดาถูกกันหรือเปล่านะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาพูดประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับกิจกรรมสายฟรีแล้วก็กิจกรรมสกินลดราคาหรือว่าสกินใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับสำหรับข้อมูลที่ผมพูดนะครับผมนะผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ตออุดศพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ